ครับวันนี้ก็จะพามา ใส่บ่วงหนูครับผม มาชมครับวิธีใส่บ่วงหนูครับนี่ครับผม การรีดลวดครับ ไวมากครับ
สองครั้งครับ เราอย่าไปพิธีรีตองมันครับ
ไม่ถึง10 นาทีครับผมไม่ถึง10 วินาทีนะ ตั้งลวดนะครับนี่ครับผม การใส่ครับ ดูครับ นี่ครับผม
คันละ5 วิครับ
ไปครับรีดคันที่2ครับผม
ทิมเข้าไปครับ
นี่ตรงนี้นี่โอ้ นี่ครับผม นี่ครับเป็นทางหนูขึ้นมาครับตรงนี้ครับผม เราก็จะใส่ไว้เลยนะครับ
ทางล้างครับ
นี่ครับผม ทางเป็นช่องๆเหมือนรอยหนูออกนะครับ เราใส่เลยครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ เรามาชมผลงานครับ
ว่าจะเป็นอย่างไร
ว่าจะเป็นยังไงนะครับว่าจะ ได้เยอะได้น้อยครับผม หมายนี้ก็พอใช้ได้ครับผม หมายก็ลักษณะใหม่นะครับวันนี้ เป็นแปลงอยู่เดียวนะครับ
หมายซ้ำลองซ้ำไปหลายรอบนะ
แต่ก็กว้างอยู่นะ ก็ ดักซ้ำหลายรอบนะแปลงนี้ไม่รู้ใครมาดักมั่งนะครับผมก็เพิ่งมานะครับ แปลงนี้ก็จะข้างๆเป็นนาล้างนะครับนี่ครับผม ก็พรุ่งนี้มาลุ้นด้วยกันนะครับสวัสดีครับผมพรุ่งนี้เจอกันครับ สวัสดียามเช้าครับผมวันนี้ก็จะพามายามบ่วงหนูครับ วันนี้ก็มากับทีมงานครับผม
ครับคันแรกก็เหี่ยวนะครับ
อ้าวคันแรกก็แห้วแล้วครับไม่ได้ตัวครับผม
คันแรกก็แบกเหี่ยวครับโอ้
คันแรกแห้วครับ
สองก็เหี่ยวครับ
สองแห้วครับ สามเป็นไง
สามเหี่ยวครับ
สามแห้วอีก
โอ้ถ้าจะแย่ครับเอา400ใครติดไว้ไม่รู้ครับ
โอ้คันที่สี่นี่รอยใครติดไว้ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ องค์บ้า
นี่รอยเขาติดไว้นะครับไปเองมาเลยเลยครับผม โอ้โห ตรงนี้นะลุ้นหนูพุกนะ
น่าลุ้นครับ
ตรงนี้ลุ้นหนูพุกนะมีตัวหรือเปล่า
นิ่งเลย
นิ่งเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปถ่ายคันที่ติดให้ชมดีกว่านะครับดูแล้วมันจะไม่ค่อยติดแล้วครับ เอาครับผลงานครับโอ้โหเก็บมาเป็น10
โอ้
คันแล้ว
10 คันครับ1 แต้ม
<laughs> เพิ่งได้แต้มแรกครับผมนี่ ครับแต้มแรก
นี่ครับ
แต้มแรกครับ
ตายห่านะครับ
ตายเลยครับผมเอา อย่างดีครับไปลุ้นคันหน้ากันต่อครับผม ว่ามีผลงานหรือเปล่า
ตายวันนี้คาดว่าจะได้หนูพุกนะผม
อ๋อแน่มีการคาดว่าจะได้หนูพุกด้วยนะโอ้โหไม่ธรรมดานะเรา
<laughs>
สงสัยจะติดห่างๆอะมั้งมองดูเนี่ยเนาะ
ห่างจัดเลยดีเนี่ย
ห่างจัดนะเนาะ
คาดว่าจะได้หนูพุกอยู่นะครับ
เอาเดี๋ยวไปลุ้นคันที่ติดแล้วกันนะครับ เพราะตรงนี้ไม่มีติดเลย
ปุ๋ยครับแต่ยังไม่ออกครับ
เอาครับ นี่ครับ
โอ
โดนแล้วครับโดนแล้วค้รับ
ตัวอยู่นี่เองครับ
โอ้โหติดตะห่างไกลเหลือเกินนะครับ ดูครับผม
ดูครับ
นี่ครับ โอ้โห สวยงามครับสวยงาม ผักบุ้งบังผักบุ้งบังนี่ครับโอ้โหได้แล้วครับ1แต้มครับผม
รวมเป็น2 แต้มนะครับ
ไปครับ 2แต้มนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นข้างหน้าอีกต่อนะครับ ครับ โดนอีกคันแล้วครับโอ้โห
คันติดนะครับตรงนี้
2คันติดนี่ว่า นี่
2คันติดแล้วครับเดี๋ยวใช้ไม้แหวกให้ดูครับมือ
ไม่ต้องแหวกแล้วตายแล้วเห็นตัวแล้ว
ได้เลยครับโอ้โห
ติดตายครับ เรียบร้อย
นี่ครับ
นี่ ผลงานสวยงาม ไปครับ
ตัวไม่ขี้เหร่ครับตัวนี้
ลุ้นคันหน้าต่อ อุ้ย
เข้าเอว
คันหน้าเป็นไง คันนี้ไม่ติดครับผม ไม่ค่อยมีผลงานเท่าไหร่ครับวันนี้ นี่ครับคันนี้ชนครับผมโอ้โหแม่ร่องนี้มันน่าติดนะ เป็นร่องดีเหลือเกินครับร่องนี้ ชนครับแต่ไม่ติดครับผม เอาครับมีผลงานอีกแล้วครับผม ผลงานเป็นไง
โอ้เดี๋ยวแหวกให้ดูครับใช้หนูครับ
ติดตายมั้งเนี่ย โอ้ติดตายครับ
หนูครับ เข้าเอวหมดเลยครับ
เขาเอวครับไม่รอดนะ นี่ครับ แต่ตัวไม่ใหญ่ครับท้องขาวครับผม
ดูครับท้องขาว
เดี๋ยวเราไปลุ้นหนูพุกกันนะครับผม
คาดว่าจะมีหนูพุกหนึ่งตัว
ว่าจะมีหรือเปล่านะ
มีหนูพุกตัวคาดว่าน่าจะติด
อ๋อทีมงานบอกแล้วนะครับ ว่ามีหนูพุกตวงคาดว่าน่าจะติดนะครับ
ติดแน่ๆนะ
แต่ตรงนี้ไม่ติดนะ
ตรงนี้ไม่ติดเนี่ยหน้าวิ่งจริงๆช่องดูดิ
เอาครับมาลุ้นครับตรงนี้ครับโอ้โหติด้ครับนี่
เอาละครับ โอ ตรงนี้คู่ครับ
สองคัน ติดคู่ครับผมโอ้สวยงามครับนี่
หนูครอบครัว
หนูครอบครัวนะครับ
สายเดียวกันเลยครับ
สายเดียวตัวไม่ใหญ่นะ
ตัวรุ่น
ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่ครับ
ชุดนี้ไม่ใหญ่หนูใหม่ครับ
หนูไม่ ตัวไม่ค่อยใหญ่
ไม่ใหญ่ก็ขอให้ติดเอาครับ
นี่ครับเรียบร้อย หนูท้องขาว เล็กใหญ่เราเอาหมด
ไม่เน้นหนูครับไม่
ไม่เน้นครับ หนูพุกหนูท้องขาวหนูเล็กหนูใหญ่
ราคาเดียว
เราขายราคาเดียวกันหมดครับผม สนใจมาซื้อได้ครับผมหนูสดโลละ200นะครับ
ราคาเดียวกัน
นี่ไม่มีตัวติดนะ
ไม่มีห่างๆมีจะติดช่วงนี้
เอาครับ ท่านผู้ชมครับ แนวนี้น่าจะติดดีครับตรงเนี้ยข้างในท้ายนะครับติดเป็นแถวเลยครับนี่คันหนึ่งครับท่านผู้ชมนี่
คันสั้น คันสั้นครับ
เคลียร์ขึ้นมา
ตรงนี้ฟรีครับ
เคลียร์ขึ้นมา
ตายปะเนี่ย
เคลียร์ไม่ตาย นี่ครับผม
โอ้นี่ตัวสวยครับ
ตัวสวยครับตัวนี้ นี่ครับตัวดีครับผม
โอ้
แจ๋ว แจ๋วแจ๋ว
หนูก็โปกครับตัวนี้
นู่นนี่คันนึงครับนี่คันนึง
อ้าวมีคันครับ
สองคันติดครับ
คาดว่า
หนูพุกเปล่า
ไม่รู้อะไรครับ
พุกเปล่าพุกเปล่า
ติดลักษณะนี้
ติดแล้วขนาดนี้เมื่อไอ้พุกเนี่ย
ขอให้เป็นหนูนะครับ
หนูเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
หนูนะ
<laughs> นี่นี่ครับผม
<laughs> ติดลักษณะนี้
แม่เรานึกก็หนูพุก
<laughs>
นี่ครับข้างในคันนึงครับผมโห
อันนี้รอยอะไรกินมันเนี่ย
ตรงนี้
อันนี้ติดครับแต่ไม่รู้อะไรรับประทานไปแล้วครับ
เอ้า อันนี้ติดนะ
ติดครับ
คันนี้ติดครับเฮ้ยยังอยู่
อ้าวยังอยู่เหรอ
นี่นึกว่าโดนอะไรกินครับไม่โดนครับอยู่ครับนี่
โอ้
นี่สวยงามครับผม โอ้ โอเคครับเดี๋ยวขอจัดการตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวไปลุ้นข้างหน้ากันต่อครับผมเอาครับติดอีกแล้วครับผม
ติดลักษณะนี้ขอ
คันสั้นๆครับผม
แหวกก่อนนะครับ
แหวกดูก่อน
อ๋อหนูนะครับ
เฮ้ยตัวสวยตัวสวย
ไปไหนแล้ว
ตัวสวยไหมสวยอยู่สวยอยู่
โอ้ใช้ได้อยู่ต้องขอแหวกก่อนครับอ๋อเห็นหางโล่งใจเขาเป็นหนู
<laughs> ตัวสวยตัวสวยสวยนะสวย
<laughs>
สวยครับผมตัวสวยครับตัวดีครับผมทองขาวแจ๋วแจ๋ว
สวยงาม ขาวล้วน
ไปครับเดี๋ยวเราทิ้งให้ทีมงานจัดการก่อน เดี๋ยวเราไปลุ้นก่อนข้างหน้า
ขาวล้วน
คันนี้เป็นไงครับผม คันเอียงๆไม่ติดครับ เอ้าคันนี้ติดสองคันคู่มั้งเนี่ย ติดตรงนี้คันหนึ่งครับน่าจะตรงนี้อีกคันหนึ่งโอ้โห
ใช้หนูอะครับติดลักษณะนี้
นี่เคลียร์ดูก่อนดิ
เดี๋ยวเขี่ยก่อนนะครับ
โอ้เคลียร์ก่อนดิ
ผมไม่รู้ว่าจะใช่หนูหรือไม่นะครับลักษณะนี้
หนูว่าไม่รู้อ่ะ
<laughs> ลักษณะนี้อันตรายครับ
เฮ้ยหนูโดนงี้หนูแล้ว
อ๋อหนูครับ <laughs>
นี่ครับผม นี่ หนูครับผมเรียบร้อยเอา
ติดลักษณะนี้อันตรายครับ
นี่คันมาเนี่ย
นี่คันนึงครับโอ
นี่คันหนึ่ง
้ซ้ายขวาเลยครับ
ติดซ้ายขวาติดกันครับผม แจ๋วนี่ครับ สวยงามนะครับนี่หนึ่งแต้มติดตายครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นคันต่อไปกันครับผม ไม่แน่หนูอาจจะอยู่ท้ายนะ
นั่นน่ะหลังวัดนั่นน่ะ
เอาครับมาลุ้นกันครับนี่ครับคันนี้ครับโดนครับผม
โอ้เห็นตัวไหมครับ
โอ้ สุดยอดครับผมแจ๋วแจ๋ว แจ๋วครับ แจ๋วเลย
ยังเห็นหนูอยู่นะครับ
ไปครับเดี๋ยวลุ้นข้างหน้าปล่อยทีมงานจัดการตรงนี้ก่อน ให้โอจัดการไปก่อนตรงนี้นะไปดูตรงนี้ก่อนสองสามคันตรงนี้ดิเป็นไง
หน้าเป็นไงครับ
ข้างหน้าเฮ้ยข้างหน้าลับๆวะเอาแต่คันนี้ติดแล้วอ่ะ
ฮะ
คันนี้ติดนะ เนี่ย คันนี้ติด นี่ครับคันนี้ติดครับผมสวยงามครับผม ตัวดีครับติดตายเลย
ฝั่งนี้อะไรนวลๆนะแวะใช่หนูนะ
ฝั่งนี้มีอีกครับ
ใช่หนูปะน่ะดูดิหนูติดเปล่า เหมือนไม่ใช่หนู
ฝั่งนี้มันอะไร
เห็นไหม
นู่
ฮะ
นู่มั้งไปตีเปง
ขาวขาวนะ
ตีแปง
หนูใช่ป่ะ
นู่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 
หนูนะ
โอ้โหตีแปงครับนู่ครับนี่ครับผม ตัวใหญ่อยู่ ปาดปาดนี่ครับ หนูท้องข้าวครับผม
โอ้ หนูก็โปกด้วยตัวนี้
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ตัวดี
ทั้งคู่ ติดตรงไหนมันจะติดอยู่ตรงนั้นน่ะ
แจ๋วโอเค เดี๋ยวจัดการก่อนนะครับ เอาครับโดนอีกแล้วครับคันสั้นๆครับผม
อันนี้ก็มีช่องนี้ขึ้นครับแต่ไม่ได้ดัก
ช่องขึ้นไม่ได้ดักนะ ถ้าดักก็อาจจะติดคู่ก็ได้
นี่ครับดักคู่กันครับ
อ้าวดักคู่เหรอตรงนี้คู่คันหนึ่ง
อันนี้ลั่นครับแต่ไม่ติด
คันนี้ลั่นไม่ติด
ติดคันนี้ครับ
แต่คันนี้ไม่เลือกครับผม นี่ครับหนูท้องข้าวนะครับ
แหวกดูก่อนครับ
นี่ไม่แหวกแล้วเห็นตัวชัดแล้ว
อ๋อนี่ครับ
นี่สวยงามแจมแจมแจ๋ว อ้าว
คันหายไปไหนครับ
หลุดโค้งครับ อ้าวติดไหมเรียบร้อย
ติดครับ นี่ครับถอนคันมาด้วยเลยครับ
เรียบร้อยครับ นี่ครับผมหนูท้องข้าวครับ
ขาว
แจ๋วแจ๋ว
ตัวให้ได้อยู่ครับ
ตัวใช้ได้ไม่ขี้เล เฮ้ยโอ้มันไม่ใช่ทางนี้วะ ฮะ
ผมไม่เห็นเมื่อวานเนี่ย
เนี่ย โอ้โหวิ่งมาเป็นร่องเลย
ผมไม่เห็น
กำ
ก็ผมมาดักมันอยู่นี่ไงเนี่ย
คันตรงนี้เป็นไงครับไม่มีผลงานครับผมตรงนี้ เดี๋ยวเราไป ถ่ายเฉพาะคันที่ติดให้ชมนะครับ เพราะตรงนี้ไม่มีผลงานให้ชมครับ ถ่ายให้ชมทุกคันเดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับ
แต่นี้ค่อนข้างจะห่างหน่อย
แถบนี้ค่อนข้างจะห่างด้วยครับไม่ค่อยติดตัวเท่าไหร่นะ เอาครับโดนอีกแล้วครับผม
ตรงนี้เป็นนาน้ำแห้ง
แต่นา ตรงนี้เป็นน้ำแห้งครับค่อนข้างจะดักยากนิดนึงครับ
เอาครับนอนอยู่นี่ครับ
แต่ก็ได้ตัวครับอ้าวติดนอนครับ
ยังไม่ตายครับ
นอนยิ้มเลยนะครับเนี่ย
ยังไม่ตายครับ
ครับผม โอ้โหไม่ธรรมดาครับนอนยิ้มรอเลยครับผม
นาน้ำแห้ง
นาน้ำแห้งครับติดด้วยนะครับ ไปครับไปลุ้นกันต่อครับผม เอาครับ
ในน้ำมีปลาครับ
เราไปลุ้นกันต่อครับผมโอ้โห
เหลือแอ่งนี้นะ
นาน้ำยุบด้วย น่ามีปลาจังเลยครับน่าจับปลาแท้ตรงนี้ไปครับไปลุ้นหนูกันดีกว่าครับผม เราไม่เน้นปลาครับเน้นหนูดีกว่าครับผม นี่ครับผม
โอ้เข้ามานาล้างครับ
โอ้แหวกเข้ามานาล้างหน่อยครับติดดิครับนี่
นี่ครับ
สวยงามครับโอเค้
โอ โปกห้อยแล้ว
เฮ้ยขันหน้าน่าติดอีกนะ
น่าจะติดครับล้ม
คันล้มๆครับเดี๋ยวไปลุ้นคันหน้าหน่อยครับผม ไปชมคันหน้าหน่อย ตรงนี้ไม่มีผลงานไม่มีอะไรนะครับ แต่ตรงนี้มีแน่นอนครับนี่ ไม่เลือกครับผม นี่ครับ ท้องขาว ตัวสวยๆครับผม แจ๋วไปเลยครับ
เอาเลยคันหน้าไม่ติดเลย
แจ๋ว แจ๋วแจ๋ว
ใช่ไหม
ไปครับ ยังมีให้ลุ้นกันอีกนิดหน่อยครับผม เอาครับมาชมกันต่อครับผม
เนี่ย มีหนูเนี่ยมีขุยอุดด้วยเนี่ยขุยอุด้
โอ แล้วทางนี้
เนี่ยขึ้นอยู่เนี่ยไม่เห็นครับเนี่ยครับ
ไม่ได้ใส่ ดูครับปองไม่ได้ใส่
ปล่องสวยครับเนี่ยครับ
ปองสวย พอเช้ามาเห็นปองเยอะเลยครับ
ออกมานี่ครับนี่ครับ ขึ้นฝั่งนี้ครับ
พอ นี่เอา
อ๋อลงฝั่งนี้มาตายอยู่ตรงนี้ครับ โอ้
เรียบร้อยครับนี่ครับผมแจ๋วไป ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นคันข้างหน้ากันต่อครับผม
ปล่องดีนึกว่าหนีไปไหน
ไม่รู้ข้างหน้าจะมีโดนหรือเปล่านะครับโอ้โหท่านผู้ชมครับ ปลดยังไม่ทันเสร็จเลยครับเดินมาติดอีกแล้วครับผมนี่ครับผม
คาดว่าจะหนูนะครับเดี๋ยวขอแวกดูก่อน
เฮ้ยหนู ติดแล้วข้างหน้านี้หนูโถ กัดยางอย่างนี้หนูอยู่แล้วแหละ หนู
ไหนหนูไม่เห็นตัวเลยอ๋อหนู
นะหนู
เขี่ยขึ้นก่อนครับ
นั่นนะ
หาตัวแทบไม่เจอเลยครับ
เรียบร้อยครับผมเฮ้ยตัวสวยนะนี่แจ๋วครับผมไปครับ
หอกห้อยครับ ใช้ได้อยู่ครับ
ลุ้นคันหน้าต่อ
หอกห้อยครับ ชุดนี้เกี่ยวชุดนี้ตีฝูงเยอะเนี่ยรอบเนี้ย้
โอ ท่านผู้ชมครับโดนอีกแต้มหนึ่งครับโอ้โหแม่ นี่ครับ สวยงามครับผม นู่นครับทีมงานยังปลดไม่เสร็จเลยครับโอ้โห ติดตรงนี้อีกหนึ่งคันครับผม
มีใส่ห่างมากครับ29คันหนึ่งครับ
ไปครับ ตรงนี้ทีมงานใส่หนุ่มพุกไว้นะครับลองลุ้นดิจะติดสักตัวหรือเปล่านะครับ
29คันครับจะปลดหนูนะ
ตรงนี้เป็นไงเอ่ย ตรงนี้เป็นไงครับตรงนี้ชนนะครับคันนี้ชน แต่ไม่ติดครับโหชนครับคันนี้ชนครับไม่ติดโอ้โห มานี่ครับผม เหลือ3-4คันสุดท้ายครับโอ้โหนี่เป็นไง ผมใส่ไว้ติดฝีมือผม นี่ครับท่านผู้ชม โอ้โห
ใส่ลูกพุก
หนูท้องข้าวครับใส่หนูพุกติดหนูท้องข้าวเอาครับ ทำไงได้หนูพุกไม่ติดเราก็ต้องเอาเนาะ สวยงามครับผม
นี้รอดไปได้ไงนะ
นี่อีกครับ
โอ้โห
นี่อีกตัวครับผมโอ้โห สวยงามครับผมโอเคครับผม
ทางหนูพุก
สรุปแล้วตรงนี้ได้2คันติดเลยครับผม นี่ครับตรงนี้คันหนึ่งตรงนี้คันหนึ่งครับผม
ดักสี่ได้สองครับ
โอเคครับดัก4คันได้2คันนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันนะครับว่าเราได้กี่แต้มวันนี้ โอเคครับผมเอาครับท่านผู้ชมมันก็ได้เวลากันแล้วครับมาสรุปผลงานครับ
สรุปผลงาน
นี่โอ้ยไม่ธรรมดานะโอ้เนี่ย
โอ้โห พอได้อยู่ครับ
ได้พอได้อยู่นะ
ติดห่างๆ
อุ้ยห
ดีกว่าเมื่อวานครับ
นูสด3 โลเลยเนี่ย
ประมาณ3 โล
3 โล500 กว่าบาทสบายสบาย
แจ๋วไป
เอานับผลงานครับ
2ครับ
2
4
4
6
6
8
8
10
10
2
2
14
4
16ครับ 18
8
20
20
22ครับ
22
24ครับ
24
25 26ครับ25 ตัวครึ่ง
26
<laughs> ตัวน้อยตัวครับ
แจ๋วไป
3 โล
26 แต้มครับวันนี้ ก็โอเคครับผลงานวันนี้ก็พอใช้ได้ครับผม ก็ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับผม
มาครับอันนี้ลักษณะข้าวครับเป็นข้าวตั้งท้อง
ค ลิปหน้าก็จะแนวกลางเลยครับ มีร่องน้ำครับผมเราไปดูหมายไว้แล้วครับ
น่าจะเด็ด
หมายนี้น่าจะเด็ดครับ ติดตามชมนะครับเด็ดสุดๆเลยครับหมายนี้ผมว่านะ
มีร่องน้ำด้วยครับ
โอเคครับ สวัสดีครับผม